รออะไร
ตาล ตาล
ถ้ามาแล้วจะทำไง
อยากกินไง
ให้ถามว่าอะไร
ถามไหนอะไร ตาลมันมีมุกมาให้นี่อยู่เรื่อยๆ
โอเคเลยอ่ะ
ยัง
ดังใช่ไหม อ่าใช่ใช่ เปิดแล้วพี่ปิดนะ พี่ปิด แล้วพี่ก็กด สโตค้างไว้แล้วก็เปิด ใช่ใช่
เอาพริกนิดเดียวเนาะ โอเค โหเยอะเลยอ่ะ อ่ะกิน ขาดอะไร หืม เค็มอีกปะ มันขาดอะไรอ่ะ มันขาดอะไรอ่ะ ใส่พริกอีก โอเค หืม น้ำหมูกรอบอะเอ้ย <laughs> ยำหมูยอ
ยำหมูกรอบ
สอบตกอ่ะ
มันแบบว่ามันไงวะ <coughs> ขมวะ ห้าก็ได้
ไม่ค่อยชอบกินไอ้พวกนี้ ไอ้ที่กินคือกระเทียมนะ
ใช่เหรอ บ้ากระเทียมบ้าอะไรไม่ใช่แม่งมั่ว กูว่าเห็นเขียวๆอยู่
พี่หนุ่ยเอาไหม
มั่ว หกก็ได้อะ กุ้งกินไปแล้ว
คนเพิ่งตื่น
อ่ะแปดอ่ะแปด
อืม หนูปากกว้าง ไม่กินทำคนเดียวอ่ะ
แต่มันไม่เหมือนวันนั้นอะวันนั้นมันน้ำเยิ้มเลยวันนี้แห้งอะ
ฮะ
หมึกหิด
ไม่ขม
อย่างนี้ป่ะ
ดีมากถือแล้ว
อุ้ยอุ้ย
ตี
นั่นแหละมีห้าห้า ชัดนะทำไมยังไม่ชัด รู้แล้วว่าทำไม ใช้ของ อะไรนะโซนี่เลยนะเวก้าเวกัส หรือเปล่า ของยูทำไม ของพี่แมวเหรอ
คณะยูก็บอกว่ายูทำ
ถ้าพี่แมวมาเจอพี่แมวมาเจอไอ้ตาลวันนั้นนะ ไอ้นี่กลายเป็นแชมป์ไปแหละ
เวอร์ว่ะ
จริงๆหอยตาลนี่แม่โหกินกันใหม่ อันเนี้ย50ก็ได้กุ้งอันเนี้ย40 35พอ อันนี้ก็40อ่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกองทองพาณิชย์ทัวร์จะพามาดู เสด็จพ่อร5นะคะที่เขาไหว้พระขอพรกัน
ใช่
นี่เราจะมีการใช้มาลัยนะคะเป็นดาวเรืองแล้วก็มีธูปเพื่อไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพร
ใช่
คุณหน่องคะแขกรับเชิญวันนี้มากับพี่เรแมคโดนัลล์นะคะ พี่เร
ได้ครับ
รู้สึกยังไงอะคะกับกรุงเทพยามค่ำคืน
ก็รู้สึกแบบศิวิไลมากเลยครับ เป็นเมืองที่ไม่มีวันหลับไหลนะฮะ ดูดีครับไฟสว่างโล่ตลอดทั้งคืน
พี่เลคะพี่เลมองกล้องเนี่ยค่ะ เดี๋ยวพอดีผู้ชมทางบ้านจะมองไม่เห็นพี่เลนะคะ
นะ อ๋อโอเคครับ
อ๋อมีกระพริบตา
โอเค
ค่ะ แล้วเดี๋ยวตอนนี้นะคะพอลล่าจะขอพาพี่เลนะคะ ไปไหว้พระขอพรเพื่อเราจะได้แต่งงานกันใช่ไหมคะพี่เล
ใช่ครับ
เลแม็ก ไปไหว้ดิแล้วหนองไหว้ชวนเอากิ้งอ่ะพี่ถ่ายก่อน
ไป ตาล
ไม่ได้เก็บ
ไป
แล้วหนอง
ตาลเราซื้อให้อ่ะ
แล้วหนอง เอ้ยเพิ่งนะ เราขัดบุญไม่ได้ด้วยนะเราซื้อให้คือไหว้พระ
ขัดบน
ไหว้พระค่ะไหว้พระขอพรไหว้พระ
ให้ครับให้ของ
เลยพ่อค่ะ เดี๋ยวเราจะจุดเทียนก่อนนะคะ
เตรียมเลยนะครับ
ได้แล้ว นะคะขั้นตอนต่อไปจุดธูปนะคะนี่
ทำไป
จะช้าหน่อยนะคะเพราะเราต้องใช้ทั้งหมด9ดอกนะคะเพื่อที่อธิษฐานให้เสด็จพ่อคุ้มครองให้เราประสบความสำเร็จ นะคะลมแรงค่ะตอนนี้ลมกระโชกแรง ตรงนี้ดีมาบังกันแล้วตก
บังกล
ตามสเต็ปนะ โอ้ อ๋อไม่ใช่นี่ไม่ใช่ที่ปักนะ <laughs> นี่มันแข็งเป๊กเลยค่ะที่ปักอยู่ตรงนี้ค่ะ ขอให้รายการ กิ้งกือจัง <laughs> อยู่คำฟ้าค่ะ กิ้งกือจังนี่นะคะพี่เลจะให้พอลล่าขี่คอชมเมืองไทยนะคะชมกรุงเทพ แล้วก็มาย่อหน่อยย่อหน่อย เอ๊ะเนี่ย พาไปตรงแท็กซี่ จับดีๆเจ็บ ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยเยี่ยม นี่คือเด็กแว้นนะคะ
เอาแล้วไงโดนแล้ว
โดนอะไรมันซื้อของ
โดนแล้ว เอาแล้วงานเข้าแล้วมึง
เหี้ย เขาจะน้ำไม่ได้เลยถ้าจะเจอเด็กแว้นอย่างนี้นะเด็กแว้นนั่นน่ากลัวอีกเด็กแว้นหน้าตาชิวบา ไอ้เหี้ยรถไอ้กิ้งออกไปนะ
นี่แม่งทำหลักฐานไว้เลยอะ ทำหลักฐานไว้นะ
โอ้ไม่ซูมได้แค่ค่อยกิ้งดีว่ะ
แม่
วันนี้มาดูดิ่งกันนะครับ
นะมึงก็ใส่เพลงอันนั้นไว้
ดิ่งถึงเขา <laughs> ออกมาเร็ว ออกไม่ได้
แล้วมึงตัดเพลงนี้ใส่ไปเลยนะ ไอตาลเห็นคงหา
ถ่ายด้านตรงไม่ดีถ่ายด้านข้างดีกว่าถ่ายด้านนอนดีกว่า อีกนิดเดียวอ่ะเอื้อมได้เนี่ย
ว่ามันเปิดไม่ได้หรอก ลิง
เฉย